วันนี้มาอยู่กับ Kia Carnival Model Year สองพันยี่สิบสี่ ตัวท็อป รุ่น สองจุดสอง SXL เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดกันครับ คันนี้เป็นรถขวัญใจครอบครัว ซึ่งปรับเปลี่ยนเบาะนั่งให้ใช้งานได้สูงสุดถึง สิบเอ็ด ที่นั่ง ครบครันไปด้วยระบบความปลอดภัย ในราคาที่ไม่เกินเอื้อม สองจุดห้าเก้าสี่ ล้านบาทเท่านั้น งานประกอบเป็นของมาเลเซียนะครับ ตัวรถมีความยาว ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ สามพันเก้าสิบ มิลลิเมตร Ground Clearance หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิเมตร บอดี้รถถือว่าสวยมากๆ ไฟหน้าเป็น Dual แอล อี ดี ด้านในเป็นไฟสูง ส่วนขยับออกมาเป็นไฟต่ำ ที่มีระบบปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ไฟหรี่ด้านหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี กระจังหน้าโครเมียม มีกล้องด้านหน้า กล้องรอบคัน มีมาให้ และมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วย ไฟตัดหมอกที่แก้มข้าง และตกแต่งชายกันชนด้านหน้าด้วยงานสีเงินเมทัลลิก กระจกบานหน้า ตรงนี้มีกล้องทำงานควบคู่กับเรดาร์ตรงบริเวณกันชนหน้า ในระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือน พร้อมระบบรักษารถให้อยู่ในเลน รวมถึงระบบเบรกอัตโนมัติด้านหน้า เครื่องยนต์เป็นดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตร สี่ สูบ สองร้อยสอง แรงม้า ที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาที แรงบิด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร เกียร์ออโต้ แปด สปีด ให้ดิสเบรกมาทั้ง สี่ ล้อ โดยล้อหน้ามีครีบระบายความร้อนด้วยครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut Coil Spring และด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว มีกล้องปรับและพับด้วยไฟฟ้าตอนล็อกรถ ล้อเป็นสเปค สองสามห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ยาง Continental เลยครับ ราวหลังคางานสีเงินเมทัลลิก รองรับน้ำหนักได้ประมาณ แปดสิบ กิโล ประตูบานหลังเป็นแบบสไลด์เปิด ถ้าพกกุญแจไว้กับตัวก็จะเปิดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ และมี Always Auto Close ด้วยครับ ต่อที่ชิ้นงานกระจกส่วนหลัง ตกแต่งแบบโครเมียมเพิ่มความหรูหรา ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้าย และถังน้ำมันจุได้ เจ็ดสิบสอง ลิตร ด้านท้ายครับ มีไฟเบรกดวงที่สาม ไฟท้าย แอล อี ดี สวยงาม ไฟถอยเป็นไฟหลอดไส้ อยู่ตรงตำแหน่งไฟทับทิม สัญลักษณ์ Kia Carnival และแบชรุ่น SXL ประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้า ถ้าเราพกกุญแจไว้กับตัวก็จะเปิดอัตโนมัติเหมือนประตูด้านข้าง อันนี้สามารถไปตั้งค่าได้ครับ นอกจากนี้ประตูเลื่อนและประตูท้ายสามารถสั่งเปิดปิดจากตำแหน่งคนขับได้ มีไฟตัดหมอกหลัง เปิดออกมาจุกระเป๋าเดินทางขนาดกลางได้สี่ใบ ถ้ากระเป๋าเยอะก็ต้องไปทำที่เก็บกระเป๋าบนแหลกหลังคาเพิ่มนะครับ มีหลายเกรด ลองสอบถามที่ปรึกษาการขายได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะช่องทางติดต่อไว้ให้ใน description เบาะแถว สี่ จะพับซ่อนอยู่ด้านใต้ สามารถดึงสลักขึ้นก็จะกางออกมา ซึ่งส่วนนี้จะลดพื้นที่เก็บของลงไป เข้ามาด้านในครับ ของเบาะแถว สอง จะมีที่เปิดประตู เป็นปุ่มกดตรงนี้ กดเบาๆ ประตูก็จะสไลด์เปิดปิดไฟฟ้ามาให้ มีฟังก์ชันป้องกันการหนีบด้วยครับ มีจอทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เผื่อลูกเล็กเด็กแดงจะดู YouTube Netflix หรือใช้งานมีเดียต่างๆ แสดงผลแยกกันซ้ายขวานะครับ แต่ระบบเสียงต้องเปิดผ่านบลูทูธนะครับ เบาะตรงกลางสามารถพับลงมาได้เป็นที่วางแก้วและที่วางของ แอร์อยู่ด้านบนมีสวิตช์ควบคุมให้พร้อม เป็นแอร์แยกโซนจากด้านหน้า ตรงกลางมีที่เก็บของ ช่อง power outlet ส่วนช่องเสียบ ยู เอส บี จะอยู่ข้างๆเบาะด้านหน้าทั้งสองตำแหน่ง และมีสวิตช์เลื่อนเบาะด้านหน้าให้ด้วย เพื่อที่เวลาจอดรถเทียบซ้าย คนนั่งหลังจะได้ขึ้นลงรถได้สะดวกนะครับ เบาะปรับเอนได้ มีที่พักแขนด้วยนะครับ ด้านบนมีม่านซันรูฟ เลื่อนเปิดปิดได้ด้วยมือได้เลย พอเลื่อนหรือพับเบาะแถวสอง ก็จะสามารถเข้าไปยังเบาะแถวสามได้ครับ เบาะแถวสามจะเหมือนกับแถวสองเลย คือเบาะแถวกลางสามารถพับลงมาเป็นช่องวางแก้ว หรือวางของได้ มี power outlet แถวสามมาให้ ส่วนเบาะแถวสี่ พื้นที่ขาค่อนข้างแคบ ใช้งานจริงๆ น่าจะเหมาะกับเด็กตัวเล็กๆ มากกว่าครับ มาที่ผู้โดยสารตอนหน้าครับ ตำแหน่งคนนั่งข้างคนขับ มีเก๊ะเก็บของที่หน่วงอย่างนุ่มนวล และช่องเก็บของด้านข้าง ตัวเบาะอันนี้ปรับเลื่อนและเอนด้วยไฟฟ้า และที่ฝั่งคนขับครับ ตัวเบาะจะเป็นปรับเลื่อนและเอนด้วยไฟฟ้าเหมือนกัน แต่จะมี Memory Seat พร้อมด้วยระบบดันหลังไฟฟ้า และมีสวิตช์ควบคุมกระจกที่แผงประตู ด้านข้างพวงมาลัยมีปุ่มควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส ซี และปุ่ม Lane Keeping Assistant ปุ่มควบคุมระบบเปิดปิดประตูไฟฟ้า ปุ่มเปิดประตูท้ายไฟฟ้า และปุ่มเปิดประตูเลื่อนไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวา พวงมาลัยฝั่งซ้ายเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียง ส่วนฝั่งขวาเกี่ยวกับระบบช่วยเหลือในการขับขี่ ตั้งแต่ Smart Cruise Control แบบ Stop and Go เฉพาะในรุ่นนี้ ระบบ Lane Following Assist และสามารถปรับระดับการทิ้งห่างกับรถคันหน้าขณะใช้ Cruise Control ได้ครับ ก้านด้านซ้ายเกี่ยวกับระบบปัดน้ำฝน มี lane sensor ในตัว ส่วนก้านด้านขวาเกี่ยวกับระบบไฟต่างๆ ทั้งไฟหน้าและไฟเลี้ยว หน้าปัดคันนี้จะได้เป็นแบบ Digital Supervision แอล ซี ดี ที เอฟ ที ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่ลากยาวไปจนถึงตรงกลางนะครับ มีปุ่ม Push Start อยู่ฝั่งซ้าย ด้านบนมีสวิตช์ควบคุมซันรูฟหน้าและซันรูฟหลัง พร้อมไฟส่องสว่างในห้องโดยสาร กระจกแต่งหน้ามีมาให้ทั้งสองฝั่ง ตรงกลางมีจอ Infotainment เชื่อมกับ ที เอฟ ที ต่อบลูทูธ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย คู่กับลำโพง Bose สิบสอง จุด ที่สามารถเลือกโซนเฉพาะที่ต้องการให้เล่นเสียงออกมาได้ เวลาคนนั่งหลังหลับ แล้วคนขับอยากฟังเพลง ฟังก์ชันนี้ดีมากๆ จอกลางลื่นดีนะครับ ปรับตั้งค่าได้ สามารถปรับตั้ง shortcut ได้ แอร์อัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา แถมมี Cluster Ionizer คอยดักจับฝุ่นและมลพิษ รวมถึงกลิ่นไม่พึงประสงค์ ข้างล่างมีปุ่ม shortcut ให้ ทั้งแผนที่ระบบนำทางและ media ช่องชาร์จไฟ สอง ช่อง ยู เอส บี หนึ่ง ช่อง และ Wireless Charger หนึ่ง ตำแหน่ง คันเกียร์เป็นแบบ Dial Type Shift by Wire พร้อม Paddle Shift ที่พวงมาลัย สามารถปรับโหมดได้จากคอนโซลกลาง โดยมันจะไปแสดงผลบนจอ ที เอฟ ที มีให้เลือกทั้งโหมด Normal โหมด Eco โหมด Sport และโหมด Smart พร้อมตั้งค่าต่างๆของตัวรถได้จากตรงนี้ มีเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold กล้องรอบคัน ระบบเตือนจุดบอดขณะถอยจอด และเป่าลมออกจากเบาะคู่หน้า มีกล่องเก็บของตรงกลางขนาดใหญ่ ที่วางแก้ว สอง ตำแหน่ง กุญแจยังมีปุ่มเปิดปิดประตูด้านข้าง เปิดปิดฝาท้าย ล็อกและปลดล็อกรถด้วย ระบบความปลอดภัยอื่นๆ ให้มาจัดเต็ม ทั้งม่านถุงลมนิรภัยรอบคัน จุดยึดเบาะนั่งเด็ก ไอโซฟิก แจ้งเตือนการออกจากรถขณะมีรถวิ่งมาด้านข้าง และอื่นๆ อีกมากมายตามที่ปรากฏนี้ โดยรวมเป็นรถที่ให้มาครบสำหรับสายครอบครัวใหญ่ และน่าใช้งานมากๆกับค่าตัว สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ขณะที่อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น กับไซส์บอดี้ขนาดนี้ ให้มาขนาดนี้จัดเป็นรถที่น่าสนใจทีเดียวครับ และหากมีข้อมูลใดตกหล่นก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณ เกียร์เชียงใหม่ ใกล้โกโฮเซล หากเพื่อนๆสมาชิกสนใจอยากเข้ามาชมคันจริง หรือต้องการสอบถามโปรโมชั่น สามารถทักเข้าไปยัง contact ใน description ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ